สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาสาฬหาบูชาใช่ไหม เป็นวันพระใหญ่อะ บรรยากาศของตลาดเช้าสะพานยงคนจะเยอะมาก เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะทุกคน สาก็ไม่เอาหมวกไม่เอากันเปื้อนอะไรออกก็
เอาหัวหอมมาหยิบ
จ้า เดี๋ยวไปดูกันนะ คนสูงวัยล้มหน้าแผงผลไม้จ้ะคนอายุแปดสิบกว่าแล้วล้ม เอ้า ก็ช่วยช่วยกันอะใกล้กับแผงสานี่แหละ เอาไม่ทันนะแกเดินแกว่าแกมึนหัว แกบอกแกมึนหัวแล้วก็แกล้มฟาดลงเลยอะจ้ะ นั่นน่ะนั่นคนเสื้อขาวว่าสามีเขาและลูกเขามารับแล้วจ้ะ ลูกเขามารับแล้วน่าสงสารเห็นแล้วน่าสงสารนะ นึกถึงเรานะ แต่เนี่ยลูกหลานคนไวไงโทรก็มาปุ๊บบ้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้จ้ะแกชอบมาเดินตลาด ให้ดูบรรยากาศตลาดนะ สาวพม่าสวยไหมคะ
ห้าสามสิบห้าจ้า
ให้ดูบรรยากาศตลาดเช้าวันนี้ขนาดไหนเนาะไม่ให้ไม่ไม่ไม่ให้ ไม่ให้ซื้อไม่ให้ดูกับโค้งกับข้าวนะดูบรรยากาศวันพระใหญ่วัน อาสาฬหาบูชา คนจะเยอะคนจะมาทำบุญเยอะมาก นี่มุมนี้มุมใส่บาตร คนจะเยอะคนจะหลั่งไหลมาใส่บาตรทำบุญกันเยอะมากเลยจ้ะ ให้ดูบรรยากาศตลาดเช้า ของกินจะขาย ดีมากของกินของอะไรนี่จะขายดี คนเยอะคนเยอะคนเยอะจ้ะคนเยอะวันนี้คนเยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวสาจะพาข้าม ไปฝั่งนู้นดูบรรยากาศในซอยว่าคนประมาณไหนนะ ไม่ว่าจุดไหนถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งปีก็ดีแต่ปีเป็น <laughs> หน้าเทศกาลแค่นั้นเลยจ้ะแต่สมัยก่อนนะคนเยอะอย่างนี้ตลอดนะตลาดเนี้ยคนจะอย่างนี้เลยจ้ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว โอกาสทองอย่างนั้นไม่ค่อยมีแล้วจ้ะ คนก็เยอะเยอะเยอะ นี่แหละ เยอะ มันใช้ได้อะคนใช้ได้วันนี้ รถพยาบาล เขาเรียกรถ เรียกรถแต่คนป่วยก็พาไปแล้วนะคนเจ็บก็พาไปแล้ว ญาติก็พาไปแล้ว ฟัง ของกินจะขายดีวันนี้จะของกินจะขายดีมาก เดี๋ยวสาจะเก็บบรรยากาศให้ดูไปเรื่อยๆเนาะไปดูให้ดูไปเรื่อยๆ ว่าประมาณไหนวันวันพระใหญ่ของระนอง วันอาสาฬหบูชา คนเยอะคนเยอะคนเยอะรถเยอะ วางให้ดูบรรยากาศตลาดเช้าไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ว่าประมาณไหน ประมาณไหนไปเรื่อยๆเอาได้คะ กระเทียม สาก็ขายของไปด้วยถ่ายงานส่งเจ้าเจ้านายด้วยเนาะ
เอานิดเดียวนี่เอาสองหัวเลยไหม
รองว่าสิบบาทนะ
อีกาเราไปตั้งทิ้งไว้
ใส่ตู้เย็นเอา ใส่ตู้เย็นเวฟได้
นานนานทำสักที
จ้า บรรยากาศตลาดเช้าวันนี้คนจะเยอะเป็นวันพระใหญ่ และวันนี้พรุ่งนี้อีกวันแต่วันนี้คนจะเยอะกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูบรรยากาศพรุ่งนี้อีกวัน วิดีโอนี้สาจะถ่ายสองวันนะเก็บเก็บบรรยากาศให้ดูสองวันเปรียบเทียบกัน วันนี้กับพรุ่งนี้ว่าเป็นยังไงนะ คนเยอะคนเยอะอย่าบอก นี่ก็ลูกค้ารอไก่ทอดที่จริงตอนไลฟ์สดสาจะกลับไอ้นี้ได้แต่ช่วงนี้ไลฟ์สดของสาจะกลับหน้ากล้องหลังกล้องไม่ได้ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็เพื่อนๆก็เข้ามาก็จะไม่ได้เห็นบรรยากาศเนาะ จะเห็นแต่หน้าแม่ค้าอยู่ทุกวัน หน้าเจ้าของช่องอยู่ทุกวัน ใช้ได้แหละ สมัยก่อนนี่คนอย่างนี้ทุกวันนะคนอย่างนี้ทุกวัน ถ้ายิ่งเสาร์อาทิตย์หรือว่าเทศกาลเดินไหลชนกันนะคนเยอะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี เพราะเดี๋ยวนี้ตลาดมันเยอะก็แย่งลูกค้ากันแล้วตอนนี้ตลาดเย็นจะเยอะมากตลอดตลาดเย็นบริเวณตลาดบริเวณเขตเทศบาลนี่ตลาดเย็นมีทุกวันจ้ะ เดี๋ยวตรงนู้นเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวตรงนั้นนั่นแหละตัวนั้นแหละจะแย่งลูกค้าแย่งลูกค้าตลาดเช้าไปหมดเลย บรรยากาศหน้าตลาดเช้าของสาที่จริงตอนไลฟ์สดสาจะให้เห็นมุมนี้ตลอดนะมุมนี้บ้านคุณยายเนี่ยเนาะ เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวโบราณอะไรเงี้ยจ้ะ แต่บ้านเก่าบ้านแก่เป็นร้อยปีแล้วก็มารีโนเวทใหม่เนาะมาตกแต่งใหม่มาเปลี่ยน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 นั่นใหม่ เหมือนกับทำใหม่เลยอ่ะ เอามาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ขายผลไม้ขายดีน้องก็ขายดีจ้ะวันพระนี่ผลไม้จะขายดีผลไม้กับดอกไม้จะขายดีมากวันพระ ของอื่นไม่ได้ของสานี่ขายเรื่อยๆมันเป็นกับข้าวเป็นอาหารแห้งเนาะ ของใช้ในครัวจ้ะ แค่คนเดียวคนคนเดี๋ยวนี้ก็ซื้อแกงแกะทั้งนั้นเนาะ แกงแกะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำกับข้าวแค่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือแกงแกะหมดแหละ ก็ดูว่า สองสามถุงก็พอแล้วมื้อนึงอะ ไข่แกงอะ อ๋อ อ๋อที่ว่าแกเดินไม่ใช่หรอได้เนอะใหญ่นี่ทำข้าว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 ยำร้อยแทเลย
เออแกทำกับข้าวนี่
ทำกับข้าวข้าวยำโคตรอร่อยกินของใครก็ไม่เท่าของแกนี่บรรยากาศตลาดเช้าสะพานยูงวันนี้วันเข้าพรรษาคนไม่เยอะเพราะว่าฝนตกจ้า เก็บต่อจากคลิปเมื่อวานนะเมื่อวานสาถ่ายไปครั้งแล้ววันพระใหญ่นะวันนี้วันเข้าพรรษาคนไม่เยอะจ้ะคนไม่เยอะ บรรยากาศรวมๆของตลาดเช้าสะพานยูงนะคะทุกคน เมื่อวานหนูคนเยอะเมื่อวานสาถ่ายไว้ไม่เยอะวันนี้ว่าว่าไว้ไว้ไว้เก็บวันนี้บ้าง นี่เก็บบรรยากาศร้านข้าวหมกไว้ก่อนนะ หอมข้าวหมกหอมหอมออกขิงอ่ะหอมมากหอมอีกแล้วอ่ะ ฉันว่าฉันจะลดความอ้วนฉันหอมข้าวหมกอีกแล้วอ่ะเธอ โอลิฟเยอะแยะเลยในตลาดก็มาทำอะไรนะ ให้ดูบรรยากาศรวมๆก่อนนะ ให้ดูบรรยากาศรวมๆวันนี้ถ่ายถ่ายแบบเหมารวมนะเธอไม่เจาะจงเฉพาะอะไรกับอะไรนะ ให้ดูบรรยากาศเฉยๆวันนี้วันเข้าพรรษาแต่คนไม่เยอะคนไม่เยอะ พระเดินพระพระพระเขาเรียกว่าพระพระพระยืนบาทใช่ไหมเขาเรียกพระบิณฑบาตใช่ไหม ก็ไม่เยอะวันนี้เมื่อวานเนี่ยเยอะบรรยากาศตลาดก็เริ่มเงียบแล้ววันนี้เงียบจ้ะ
พระที่เดินสายนั่นไปแล้ว เดินสาย
นี่บรรยากาศตลาด ของตลาดเช้าสะพานยูงเลย ให้ดูบรรยากาศเก็บเก็บเก็บตกจากเมื่อวานนะ ถ่ายสองวันสองครั้ง นี่ข้างในอะไรก็คนไม่เยอะจ้ะคนไม่เยอะ เอาเอาไว้ทำไว้ไว้ทำพรีเมียร์พรุ่งนี้ ถ่ายเก็บบรรยากาศตลาดเช้าไปพลางๆนะพวกเธอนะ ดูไปเลยดูกันเลยจ้าดูกันยาวๆนะจ๊ะทุกคน เนี่ยฉันว่าฉันจะไดเอทฉันหิวอีกแล้วอ่ะ ภาพชัดแจ๋ว ชัดแจ๋วแวววับไปเธอ ภาพสวยงามมาก ชัดมากเลยเนี่ยน้องเขามาดูหน้า
ตอนนี้สองสามหมูแล้วก็ตอนนี้ก็ลดราคามาตอนนี้ประมาณ
ได้ให้ให้มันตกรุ่นมันก็ไม่แพงกล้องออกใหม่ๆอย่าไปซื้อให้มันตกรุ่นก่อนค่อยซื้อจะไม่แพง
ตอนตอนนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย ของที่ว่า
หมื่นกว่ามั้ง ซื้อนานแล้วอ่ะ
ที่ร้านแล้วออกใหม่ๆแล้วก็แพงกันน้ำ
เออซื้อออกใหม่ๆมันก็แพงพอนานๆมันก็ตกรุ่นหายรุ่นใหม่ออกนี่รุ่นเก่าถูกเลยอ่ะ เนี่ยน้องก็มายอว่ากล้องสวยของของสากล้องชัดจริงๆนะไม่ใช่พูดหยอกพูดเล่นนะ ดูบรรยากาศตลาดเช้ากันไปพลางๆนะพ่อเดินดูร้านข้าวไก่ทอดลูกค้ารอนั่นไงฉันหิวไก่ทอดอีกแล้วอ่ะเธอ ไอ้ฉันจะลดได้เลยน้ำหนักนี่ ก็ไปวัดกันเนาะเพื่อนเพื่อนก็ไปวัดกันเราอยู่ตลาดก็ใส่บาตรดูไหมล่ะ ใส่บาตรสักหน่อย ให้ดูบรรยากาศตลาดเช้ากันไปสักพักก็เดี๋ยวก็สาสาก็ก็ขอจบเนาะ ขอจบไลฟ์นะคะก็เจอกันคลิปใหม่แล้ว คลิปนี้ถ้าใครเข้ามาช่องสาอาหารใต้มาดูบรรยากาศตลาดเช้ากันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาด้วยนะคะทุกคน ช่องน้อยๆทำกันไปเรื่อยๆเนาะ